สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับดิฉันค่ะ เอ็ม ซี ปูเป้นั่นเองสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนค่ะเป้จะพาทุกคนนะคะมาชมงาน MG Roadshow ที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้านั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าสำหรับวันนี้นะคะ เราจัดขึ้นกันวันแรกจัดตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ แล้วก็แน่นอนเลยนะคะว่าในงานของเรามีในส่วนของรถยนต์นะคะจากทาง เอ็ม จี แห่งประเทศไทยที่มาจัดชมให้กับทุกท่านได้ชมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ามีหลากหลายรุ่นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ New MG HS PHEV ค่ะ New MG HS New MG ZS แล้วก็ New MG ไฟว์ นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกคนค่ะสวยทุกรุ่นเลยทีเดียว เอาละค่ะไม่รอช้าทุกคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าสำหรับวันนี้นะคะ เป้จะพาทุกท่านไปชมรุ่นอะไรกันบ้าง แล้วก็แน่นอนเลยว่าสำหรับท่านใดนะคะ ที่มาจองในงานกับเราวันนี้กับพี่ๆนะคะจาก เอ็ม จี แปดสองสี่ ราชพฤกษ์ค่ะ ท่านจะได้สิทธิพิเศษมากมายแน่นอน ไม่รอช้าตามเป้มาเลยค่ะ กันที่รุ่นนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับ New MG HS นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ สวยดูดีสง่าแล้วก็สะดุดตามากๆเลย แน่นอนค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้ของเขานะคะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะเขาขับเคลื่อนด้วยแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ส่วนของระบบเกียร์ของเขานะคะจะเป็นในส่วนของระบบเกียร์ ที เอส ที นั่นเองค่ะ แล้วก็แน่นอนเลยว่าสำหรับที่หลาย ๆ คนชอบกันจะเป็นในส่วนของโหมดในการขับขี่นั่นเองค่ะ เพราะว่ารถคันนี้สามารถเปลี่ยนโหมดขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดกันเลยทีเดียวนะ นอกจากนี้ค่ะแน่นอนเลยว่าหลาย ๆ คนอาจจะชอบโหมดซุปเปอร์สปอร์ตมากที่สุดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับ New MG HS นะคะเขามีในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยกันถึง ยี่สิบห้า จุดกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ค่ะในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะเขามีด้วยกันถึง หก จุด แล้วก็กล้องวงจรถึง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่า ทรี ดี กันเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะมาได้เลยนะคะที่ MG Roadshow ที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มาค่ะ เรามาต่อกันที่รุ่นนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับ New MG ZS ค่ะสำหรับ New MG ZS นะคะของเขาเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าค่ะ พร้อมกับระบบเกียร์ ซี วี ที นั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะต้องบอกเลยว่า ระบบการรักษาความปลอดภัยของรถคันนี้มีมากถึง สิบสอง ระบบกันเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะสำหรับถุงลมนิรภัยนะคะ ภายในรถของเรามีให้ท่านถึง หก จุดกันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ขาดอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ จะเป็นในส่วนของกล้องนั่นเองนะคะ จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่ากล้อง สาม ดี นั่นเองค่ะ ที่เราติดให้ท่านเลยนะคะ ในรถนั่นเองค่ะ สามารถมองจะถอยหรือว่ามองด้านหน้าก็บอกเลยว่าสบายคมชัดสุดๆค่ะ นอกจากนี้นะคะวันนี้ค่ะเรามีราคาพิเศษให้ท่านด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรามีด้วยกัน สาม รุ่นค่ะสำหรับรุ่นแรกจะเป็นในส่วนของรุ่นดี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และสำหรับรุ่น สอง นะคะ Limited Edition ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แอบกระซิบนะคะว่ามีแค่ ห้าร้อย คันเท่านั้น และสำหรับรุ่นที่ สาม ค่ะ จะเป็นในส่วนของรุ่น X Plus นั่นเองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ และแน่นอนเลยว่าสำหรับท่านใดนะคะที่มาในส่วนของ MG Roadshow ภายในวันนี้ จองกับพี่ๆ เอ็ม จี แปดสองสี่ ราชพฤกษ์ของเราค่ะ เราก็มีสิทธิพิเศษให้ท่านเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับท่านใดจองวันนี้ค่ะ ท่านจะใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ มาจองกับพี่ๆ เอ็ม จี แปดสองสี่ ราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะกับ New MG HS PHEV หรือ New MG Plug-in Hybrid ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นการขับเคลื่อนด้วย สอง ระบบการขับเคลื่อนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ ทุกคนค่ะประหยัดน้ำมันสามารถใช้งานได้ทั้ง สอง แบบเลยทีเดียว แล้วก็นอกจากนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าแรงม้าของเขาเนี่ยแรงมากๆ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ รวมไปถึงแรงบิดถึง สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรเลย นอกจากนี้นะคะสำหรับอัตราการประหยัดน้ำมันของเขานะคะอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ และสำหรับภายในนะคะ เรายังมีสำหรับอัตราการเร่งเครื่อง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วินาทีเป็นยังไงกันบ้างคะ ต้องบอกเลยว่าสวยไม่พอ ยังเร็วแรงแล้วก็ประหยัดพลังงานอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ใช้รุ่นนี้นะคะสำหรับการซ่อมแซม หรือว่าการบำรุงรักษาค่ะ ก็ยังสามารถถอดแยกชิ้นส่วนได้อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่า หนึ่ง ประหยัดเวลา สอง ค่ะ ประหยัดในการค่าบำรุงรักษาอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับท่านใดนะคะที่ใช้ในส่วนของระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ท่านสามารถวิ่งใช้งานได้ถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะ ต้องบอกเลยว่า สวยแรงประหยัดพลังงาน แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะที่หลายๆคนรอคอยค่ะ จะเป็นในส่วนของ New เอ็ม จี ไฟว์ นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเหนือขั้นกว่าใครแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องรูปลักษณ์รวมไปถึงสมรรถภาพรถที่ดีกว่าใคร แล้วก็ห้องโดยสารที่กว้างกว่าใครค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของเทคโนโลยี แล้วก็ความปลอดภัยที่เหนือขั้นกว่าใครด้วยค่ะสำหรับวันนี้เรายังมีในส่วนของโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับรุ่น C ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และสำหรับรุ่น D นะคะจะอยู่ที่ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และสำหรับรุ่น D Plus นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับรุ่น X นะคะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถมาได้ที่ MG Roadshow เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แล้วก็แอบกระซิบเลยว่าสำหรับท่านใดนะคะ ที่จองกับ เอ็ม จี แปดสองสี่ ราชพฤกษ์ท่านจะได้สิทธิพิเศษนะคะ ในการออกรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ รีบๆมาจองกันนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ก็หมดหน้าที่ของเป้แล้ว เจอกันใหม่รอบหน้านะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ